อีเจเมาท์มอยวันนี้มีเรื่องมาเล่า เป็นเรื่องของมารวย บ้านนี้หมาไม่ดุ คอยจะหาทางออกไปเล่นข้างนอกเหรอมันน่ะ โผล่หัวดูชาวบ้าน เมื่อวันก่อนก็โผล่หัวตรงนู้น เสร็จแล้วเองมางับหาง ตกกระจายพุ่งออกนอกรั้ว แล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็กำลังแบบว่ามาเก็บเห็ดไง มันก็กลัวเขาวิ่งหนีไปบ้านชาวบ้านเขา วิ่งไปบ้านข้างๆเขามาบอกว่าหมาพี่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ในบ้านหนู ไปนั่งทำหน้าจ้องอยู่ข้างในตัวสั่นเลย
สถานที่เกิดเหตุ
เนี่ยมันจะเกาะตรงเห็นไหมมันจะมีช่องอันนี้เนี่ย มันก็เอามือเกาะแล้วเขาก็มาแบบว่ามาเก็บเห็ดตรงนี้ไง มันก็เห่าเขาไง แล้วไอ้เฮงห่านมันงับตูดมันตกใจมันพุ่งตกไปนู่น เราก็ไม่รู้ไง ข้างบ้านเขามาบอก แล้วก็เถียงเขานะบอกอุ้ยไม่ใช่หรอก เพราะว่าบ้านไม่ได้เปิดเลยไง ประตูบ้านก็ไม่ได้เปิด คือไม่ได้เปิดบ้านไปไหนเลย แล้วมันจะออกเข้าไปได้ยังไง ก็บอกไม่ใช่หรอกมั้งก็เลยวิ่งออกมาหาดู เอ้าไม่อยู่ตายแล้วใส่ใช่แน่เลย วิ่งออกไปดูที่บ้านข้างบ้านเขานั่งจ้องอยู่ในบ้านเขาเนาะ